สุดยอดครับผม มาหาพี่เลยน้อง สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามากับจิมมี่มาอยู่ที่ Harbor Land เปิดแล้ว นี่จิมมี่กำลังจะเล่นรถใช่ปะ เหยียบได้หรอ มันต้องเหยียบตรงคันเร่งโอเค เดี๋ยวให้พี่มาสอน เดี๋ยวเราจะไปเล่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรเล่นได้บ้าง มีรถบัมป์ด้วยอ่ะจิมมี่มีรถบัมป์ด้วยอ่ะ รอก่อนลูก รอก่อนแป๊บนึงนะ จิมมี่ขับรถแล้ว จิมมี่อย่าให้ชนนะ เลี้ยว ใช่ เบรก โอเค เลี้ยว เลี้ยว อย่าให้ชนนะ ไปเลย จิมมี่มองทางด้วย เออ ไป อย่าให้ชน อย่าให้ชน เออ เบรกลูกเบรกชน เบรกไปแล้ว เลี้ยว ได้ไหม ได้ไหม ชน เลี้ยว ชน ขับได้แล้ว ขับได้แล้ว เลี้ยว จิมมี่ จิมมี่ เบรกก่อน เบรก จิมมี่เบรกก่อน ถ้าจิมมี่ยกขาขึ้นคือเบรกนะ ถ้าจิมมี่เหยียบคือปล่อยคันเร่ง แล้วจิมมี่ขับมองทางด้วย เอาใหม่ไป เหยียบ เลี้ยว ไปแล้ว ได้แล้ว ได้แล้วจิมมี่ เลี้ยวเลย ชน ระวังเถอะได้ไหม โอเค ไปเลย เลี้ยวนะ ขับมา อย่าให้ชนนะ ชน มา เลี้ยว ไปเลย ได้แล้ว จิมมี่ขับได้แล้วนี่ มองทางด้วยลูก ได้ไหมอ่ะ ได้ ได้ แล้วได้แล้วขับได้แล้ว สุดยอดครับผม มาหาพี่เลยน้อง เก่งมากไปเลย ดูทางด้วยนะ มองทางด้วย สุดยอดครับผม ขับชน อย่าชนนะ มองทางสิลูก เออ ขับได้แล้ว ตอนแรกมาวิ่งกับจิมมี่ ตอนนี้ไม่ต้องวิ่งแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ยาวไปเลยครับ หมดรอบแล้ว สนุกไหมลูก สนุกปะ ชอบไหมขับรถ เล่นรถไฟต่อ อ้าว จิมมี่ไปไหนแล้ว นั่งอยู่กับพี่ bye bye จิมมี่ไปแล้ว ปูนปูนพาเพลิน bye bye
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.